สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบชื่อว่า Pet Simulator X นั่นเองนะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปอัปเดตนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ได้อัปเดตไปที่เรียบร้อยนั่นเองครับสำหรับแมพ Pet Simulator X นะครับผมก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาครับก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ของ Big Game แล้วนะครับผมก็สำหรับอัปเดตนี้ก็มีชื่อว่า Quest Update นั่นเองนะครับสิ่งที่เข้ามาแล้วครับก็คือสัตว์ยักษ์ใหม่ 5 ตัวนะครับผมก็จะมี 4 ตัวที่อยู่ใน Huge Machine Egg นะครับและ 1 ตัวที่อยู่ใน Quest Egg นั่นเองนะครับ ก็นี้จะเป็นส่วนที่อยู่ใน Machine Egg นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น ที่อยู่ใน Quest Egg นั่นเองอันที่2นะครับก็ Quest นะครับก็จะมีอยู่ในทุกๆ Area นะครับ อย่างละ Area ละ3 Quest นั่นเองครับก็ แต่ละ Area ก็จะมี Quest อยู่3 Quest ซึ่งจะไม่ซ้ำกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีทั้ง Hardcore แล้วก็ในโลกnormal world เลยนะครับผมก็อยู่ในทุก area เลยนะซึ่งเมื่อทำ quest นี้เสร็จนะครับ ทุกคนจะได้เป็น quest point นะโดยที่ quest ที่มี 1 ดาวนะครับ จะได้ 40 point เอง quest ที่ 2 จะได้ 100 point นะ ส่วน quest ที่ 3 นี่ผมยังไม่รู้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ใช้เวลานานด้วยนะครับ ก็ยังฟาร์มไม่ได้นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ Quest Shop นะครับซึ่ง Quest Shop ก็จะมีเป็น Quest Egg Hoverboard แล้วก็ Boost นะครับแล้วก็แพ็ก boost pack นะครับ แล้วก็มีข้างล่างมีบวก1 pet slot นะครับบวก pet stock นะครับ ก็คือช่องใส่สัตว์เลี้ยงช่องเก็บสัตว์เลี้ยงครับบวก 10 แล้วก็มีอย่างหนึ่ง coming soon นะครับ ก็ล่างสุดนั้นก็จะมีเป็น Diamond Reward ด้วยนะครับผมก็ใช้ ก็มีทั้งหมด3อันแล้วก็มี 250 ล้านเพชร1,200 ล้าน แล้วก็ 5,000 ล้านเพชรนั่นเองครับ ก็ สิ่งที่ใช้ซื้อก็อันนี้เลยนะครับ เป็นอันนี้เนาะซึ่งม้วนกระดาษนี้มันจะเรียกว่า point นั่นเองครับสำหรับวิธีการไปที่ Quest Shop นะครับ ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ หาป้าย Quest จะมีอยู่ในทุกๆ area นะครับ บาง area จะอยู่ขวา บาง area จะอยู่ซ้ายนะครับผมก็จะมีคำว่า Shop อยู่ข้างล่างนะครับ ก็มากดเข้าไปนะครับ นี่ก็จะโชว์เป็น Quest Shop ขึ้นมาแล้วนั่นเอง อย่างต่อไปนะครับคือ Quest Egg นะครับ Quest Egg ก็จะมีแอนิเมชันการเปิดเหมือนกับExclusive Egg เลยนะครับผมก็สำหรับ Quest Egg นี้จะได้มาจาก Quest Shop นั่นเองนะครับผมก็ในนี้ก็จะมีสัตว์อยู่ 2 ตัวเนาะมี เป็น Event M10 Prototype นะครับ อันนี้เนาะแล้วก็มีฮิวด้วยนะครับ ก็ที่ตัวเล็กเป็น 100%แล้วตัวใหญ่ 0.1%นี่ตัวใหญ่ก็ยังมีโอกาสที่จะออกอยู่นะครับผมไม่ใช่แปลว่าจะไม่มีนะ Huge Machine Egg นะ Huge Machine Egg นี่จะได้มาจาก Daycare เท่านั้นครับก็คือ Huge Machine Egg ที่ได้มาจากเครื่อง Machine เนี่ยจะได้เฉพาะHuge Machine Egg 1นะส่วน Huge Machine Egg 2เนี่ยจะได้เฉพาะใน Daycare เท่านั้นนะครับก็โอกาสก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วน Huge Octopus ก็ 1%นั่นเองนะครับ Diamond Mine Mastery นะครับก็เป็นMastery Diamond Mine นะก็วิธีการฟาร์มนะก็คือ การตี diamond นะครับในเหมืองเพชรนั่นเองนะครับผมอยู่ใน ทั้ง3ถ้ำก็ได้หมดเลยนะก็สำหรับความสามารถมันนะครับก็ประมาณนี้เลยครับมีทั้งหมด5อย่างส่วน Mastery Daycare นะครับซึ่งก็วิธีฟาร์มก็ตามชื่อนะครับก็คือการใช้งานของ Daycare นั่นเองนะครับโดยการฝากสัตว์เลี้ยงเข้าไปแล้วก็ออกมาในเมื่อครบเวลานะครับก็ความสามารถตามนี้เลย แล้วก็นี้มีผลไม้นะผลไม้ booster นะครับได้เพิ่มกลับเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก็ครั้งล่าสุดที่มาเข้ามาคือ Event April Fool Day เองนะครับโดยอันนี้เนี่ยจะทำการปรับให้มัน balance มากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะเปลี่ยนจากสับปะรดเนี่ยที่เคยเป็นspeed นะครับ ให้กลายเป็น XP boost ก็คือเป็นเหมือนตัวคูณ เหมือนเป็นตัวคูณ XP ของ Mastery นะครับผม แล้วก็ ผลไม้เนี่ยจะสามารถเก็บได้สูงสุดนะครับ 200 อันเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับปรุงนะครับก็จะมีการ buff Diamond Mine นะครับผม ก็ในถ้ำที่1เนี่ยเพิ่มคูณเพชร2%นะครับถ้ำที่2คูณ 3.5%ส่วนถ้ำที่3เนี่ยส่วนถ้ำที่3ที่ใช้ สัตว์ยักษ์ในการปลดล็อกเนี่ยคูณ 7%นะครับ แล้วก็ Demon Black Master นะครับ เพิ่มจาก 2% เป็น 4%นั่นเองนะครับ ก็ได้ทำการย้ายหีบนะครับ ย้ายหีบไปที่โซนของมันก็คือเป็นโซนสำหรับ AFK โดยเฉพาะนะครับ Diamond Mine แล้วก็สำหรับวิธีการไปHardcore ต้องฟาร์ม Mastery นะครับ ให้ได้ 350 point เอง ก็คือไม่ต้องฟาร์มให้ 25%เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่า Mastery มันเยอะขึ้นแล้วมันจะทำให้ยากขึ้น ก็เลยเปลี่ยนมาให้ฟาร์มให้ถึง 350 Mastery Point นั่นเองครับสำหรับในเหมือง Diamond นะครับในarea ที่2เนี่ยที่มีหีบ AFK ครับ แต่ก่อนจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ แต่ตอนนี้ได้เปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ AFK Chain นะจะเป็นโซนสำหรับ AFK โดยเฉพาะนะครับนี่เลย ซึ่งหีบ AFK เนี่ยมันจะเปลี่ยนจาก 5 นาทีกลายเป็น 10 นาที spawn นั่นเองครับ ก็จะมีเวลา มันจะนับ ถอยหลัง 10 นาทีก่อนที่มันจะ spawn หีบขึ้นมานั่นเองครับ ก็เหมือนว่าเขาจะปรับนี้นานแล้วนะครับ ประมาณช่วงกลางๆอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เหมือนในเหมืองนี่จะเพิ่ม การได้ diamond ด้วยนะครับ ให้สามารถได้เยอะ diamond นี่เยอะขึ้นนะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็คือได้มีการเพิ่มปืนใหญ่นะครับ มาที่ Fantasy World ตรง Area Portal นะครับผมให้ไปตรงนี้นะครับเป็น Area ที่จะไป โลก Tech World นั่นเอง แล้วก็เข้าปืนใหญ่ตรงนี้นั่นเองนะครับ มันจะเป็นการทำให้ไม่ให้ผู้เล่นงงนะว่าต้องไปตรงไหนต่อนะครับ มีประมาณนี้ครับสำหรับการสรุปอัปเดต quest อัปเดตนะครับผมก็อาจจะไม่ได้สรุปหมดทั้งหมดนะครับ ก็เอาเฉพาะที่จำเป็นแล้วก็ที่หลักๆเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะ ดูเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ Big Game เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปนั่นเองครับก็ สำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับ